ในปีพุทธศักราช 2557 สถาบันพลังจิตตานุภาพในประเทศไทยมีจำนวน 112 สาขา และยังมีสาขาในต่างประเทศ คือในประเทศแคนาดา 6 แห่ง และในประเทศสหรัฐอเมริกาอีก 3 แห่ง หลักสูตรครูสมาธิ เป็นหลักสูตรสอนสมาธิเหมาะสำหรับบุคคลทั่วไป ทำสมาธิแบบพื้นฐานจนถึงขั้นสูง การสอบภาคปฏิบัติของหลักสูตรครูสมาธิ คือการเดินธุดงค์ที่ดอยอินทนนท์ จังหวัดเชียงใหม่ การเดินธุดงค์นั้นคือการค้างแรมทำสมาธิในป่า เดือนมีนาคม 2557 เรามีผู้สอบเดินธุดงค์จำนวน 3,617 คน และในเดือนพฤศจิกายน 2557 เรามีผู้ขึ้นสอบเดินธุดงค์จำนวน 3,500 คน เพิ่มเติมจากนั้นมีผู้ขึ้นสอบตามหลักสูตรวิทันตสาสมาธิจำนวน 178 คน อาจาริยสาสมาธิ เป็นหลักสูตรต่อเนื่องสำหรับการเป็นอาจารย์สอนหลักสูตรครูสมาธิในสถาบันพลังจิตตานุภาพ ในปีนี้เราสามารถผลิตอาจารย์สอนสมาธิได้จำนวน 524 คน หลักสูตรชินสาสมาธิหนึ่งคือหลักสูตรการทำสมาธิเบื้องต้น คือสมาธิเพื่อชนะใจตนเอง เรามีผู้เข้าอบรมหลักสูตรเป็นจำนวนมากจากทั่วประเทศไทย โดยผู้เข้าอบรมหลักสูตรนี้มีทั้งจากอายุที่ต่างกัน อาชีพที่ต่างกัน มีทั้งนักเรียน นักศึกษามหาวิทยาลัย พนักงานเอกชน พนักงานรัฐวิสาหกิจ ข้าราชการ และบุคคลทั่วไป ในภาคเหนือมีผู้เข้าอบรมชินสาสมาธิหนึ่งทั้งสิ้น 5,988 คน ในภาคใต้มีผู้เข้าอบรมชินสาสมาธิหนึ่งทั้งสิ้น 5,248 คน ในภาคกลางมีผู้เข้าอบรมชินสาสมาธิหนึ่งทั้งสิ้น 12,990 คน รวมทั้งสิ้นมีผู้เข้าอบรมชินสาสมาธิหนึ่งมากถึง 24,223 คน ชินสาสมาธิสองเป็นหลักสูตรสมาธิเบื้องต้นใช้เวลา 2 วัน มีผู้เข้าอบรมที่ศูนย์สมาธิวิริยานุภาพ 726 คน และที่สาขาอุทยานธรรมกิติลักษณ์ จังหวัดเชียงราย 250 คน หลักสูตรนิรสาสมาธิ สมาธิตัดความกังวล ผู้เข้าร่วมอบรมจะต้องถือศีล 8 เป็นเวลา 3 วัน 2 คืน เปิดให้รับการอบรมที่ศูนย์สมาธิวิริยานุภาพ วัดธรรมมงคล กรุงเทพ มีผู้เข้าอบรมหลักสูตรนิรสาสมาธิ รวมทั้งสิ้น 1,803 คน มีผู้เข้าร่วมมินิธุดงค์ในหลักสูตรนิรสาสมาธิและปุริสาสมาธิดังนี้ มินิธุดงค์เขาใหญ่รวมทั้งสิ้น 800 คน มินิธุดงค์จังหวัดระยอง 1,500 คน และมีผู้เข้าร่วมหลักสูตรธุดงค์ในต่างแดนพุทธคยา ประเทศอินเดีย 85 คน หลักสูตรยุวสาสมาธิ เป็นหลักสูตรสมาธิสำหรับเด็กนักเรียนและเยาวชน มีผลงานดังนี้ อบรมยุวสาสมาธิที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ มีนักศึกษาเข้าร่วมอบรมทั้งสิ้น 4,800 คน อบรมยุวสาสมาธิที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีนักศึกษาเข้าร่วมอบรมทั้งสิ้น 6,000 คน และอบรมยุวสาสมาธิที่ศูนย์วิริยานุภาพ วัดธรรมมงคล มีผู้เข้าร่วมอบรมทั้งสิ้น 1,917 คน นอกจากนี้ยังมีผู้เข้าร่วมอบรมยุวสาสมาธิในประเทศไทย ที่จังหวัดยโสธรจำนวน 150 คน จังหวัดมุกดาหาร 200 คน จังหวัดนครราชสีมา 500 คน และจังหวัดชลบุรี 300 คน รวมมีผู้เข้าอบรมยุวสาสมาธิทั้งหมดมากถึง 13,867 คน หลักสูตรวิทันตสาสมาธิ หลักสูตรสมาธิที่เหมาะสำหรับข้าราชการ และผู้บริหารมีเปิดสาขาใหม่ 2 สาขา คือ สาขาไบเทค และสาขาโรงงานยาสูบ หลักสูตรสุทันตสาสมาธิ เป็นหลักสูตรสมาธิที่ปรับให้เหมาะสมกับการเรียนในมหาวิทยาลัย ในปัจจุบัน หลักสูตรสุทันตสาสมาธิ เปิดการสอนแก่นิสิตนักศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หลักสูตรคุรุสาสมาธิ เป็นหลักสูตรสมาธิแบบพิเศษสำหรับพระสงฆ์เพื่อสอนให้พระสงฆ์เป็นผู้แตกฉานในการทำสมาธิ หลักสูตรคุรุสาสมาธิทำการสอนครั้งแรก วัดศรีรัตนธรรมาราม มีพระสงฆ์จบหลักสูตรทั้งสิ้น 183 รูป 83 วัด 42 จังหวัด 5 ประเทศ หลักสูตรสักขสาสมาธิ เป็นหลักสูตรสมาธิแบบพิเศษสำหรับการสอนสมาธิเยาวชนบ้านเมตตา ผู้ต้องโทษในเรือนจำ ในโครงการทำดีเพื่อพ่อ เราได้ทำการสอนสมาธิเยาวชน เพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เป็นจำนวน 945 คน และนักโทษหญิงจำนวน 215 คน สถาบันพลังจิตตานุภาพในต่างประเทศ สถาบันพลังจิตตานุภาพได้เปิดสาขาเพิ่มเติมในประเทศสหรัฐอเมริกาอีก 2 แห่ง แห่งแรกคือศูนย์สมาธิดัลลัส รัฐเท็กซัส และอีกหนึ่งแห่งคือศูนย์สมาธิวัดป่าธรรมชาติ เมืองลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ทำให้ขณะนี้มีศูนย์สมาธิในต่างประเทศ 9 แห่ง คือในประเทศแคนาดา 6 ศูนย์สมาธิ ซึ่งอยู่เมืองริชมอนด์ฮิลล์ รัฐออนทาริโอ เมืองไนแองการาฟอลส์ รัฐออนทาริโอ เมืองแอดมันตัน รัฐอัลเบอร์ตา เมืองแคลการี รัฐอัลเบอร์ตา เมืองแวนคูเวอร์ รัฐบริติชโคลัมเบีย เมืองออตตาวา รัฐออนทาริโอ ในสหรัฐอเมริกา 3 แห่งคือเมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส เมืองฮุสตัน รัฐเท็กซัส เมืองลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ในสาขาต่างประเทศมีผู้จบหลักสูตรครูสมาธิหรือที่เรียกว่า Meditation Instructor Course ในประเทศแคนาดามีผู้จบหลักสูตรทั้งสิ้น 443 คน และในสหรัฐอเมริกามีผู้จบหลักสูตรทั้งสิ้น 212 คน ผลงานอื่นๆ สถาบันพลังจิตตานุภาพ จัดทำระบบถ่ายทอดสดอินเทอร์เน็ต ทางเว็บไซต์ของสถาบันพลังจิตตานุภาพ สมาธิ .com เพื่อรองรับการสอนสมาธิทั่วประเทศไปยังสาขาต่างๆจำนวนกว่า 100 สาขา สามารถสอนผู้เข้าอบรมทั้งสิ้นจำนวนมากกว่า 10,000 คน สถาบันพลังจิตตานุภาพเข้าร่วมงานวิสาขบูชาโลกปีพุทธศักราช 2557 ณ มณฑลท้องสนามหลวง โดยจัดสอนการทำวิทิสาสมาธิหรือ Easy สมาธิให้แก่ผู้ที่สนใจบุคคลทั่วไป เยาวชน นักเรียน จัดทำการสอนและนำเสนอสมาธิไฮเทค ทำการสอนหลักสูตรชินสาสมาธิหนึ่งแก่บุคคลทั่วไป 2,150 คน ทำการสวดมนต์ถวายพุทธบูชาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนักศึกษาครูสมาธิทั่วประเทศจำนวนหลายหมื่นคน ร่วมสวดมนต์ในงานวันวิสาขบูชาโลก นำสวดโดยพระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ ด้วยผลงานอันยิ่งใหญ่ในปีพุทธศักราช 2557 แสดงให้เห็นว่าสถาบันพลังจิตตานุภาพ เป็นสถาบันการสอนสมาธิที่มีศักยภาพ มีความทันสมัย มีความครอบคลุมพื้นที่การเรียนการสอนอย่างกว้างขวาง ทำคุณแก่พุทธศาสนา แก่สังคม เพื่อความมีสันติสุขแก่มวลมนุษยชาติ เราหวังว่าในปีนี้ เราจะสามารถทำผลงานได้ดียิ่งยิ่งขึ้น ขอขอบคุณทุกท่านในความสำเร็จทุกอย่างของสถาบันพลังจิตตานุภาพ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เกิดจากความสามัคคี สวัสดีครับ